ครับ ใช่ วันนี้สดใสสุดๆเลยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับผมก็กลับมาพบกับช่อง ไอ ซี ซี เอ็น เอ็กซ์ Channel อีกครั้งนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตีนดอยสุเทพนะครับ ก็อยู่กันที่ลานครูบาศรีวิชัยนะครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวมาชมบรรยากาศยามเช้ากันนะครับ วันนี้ นี่นะครับก็ทุกๆเช้าเนี่ยเราก็จะตื่นเช้ามานะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองเชียงใหม่หรือว่า อยู่ที่ตีนดอยสุเทพนะครับ ที่ลานครูบาเนี่ยเราก็จะเห็นเจอบรรยากาศแบบนี้นะครับ ตอนเช้านี่ก็ จะเห็นเณรกลุ่มเณรและกลุ่มพระท่านก็มาใส่บาตรนะครับ ก็ก็มา เดินบิณฑบาตนะครับผมบรรยากาศ ผู้คนเดินมาทำบุญตักบาตรกันนะครับผม นี่ก็ เป็นบรรยากาศที่ลานครูบานะครับ แล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยก็จะเห็นพวกพี่ๆ นักวิ่งแล้วก็นักปั่นทั้งหลายก็จะมาออกกำลังกายนะครับ มาเดินมาวิ่งขึ้นดอยวิ่งลงดอย ตอนช่วงเช้าๆนะครับ ช่วงเช้านี้ก็อากาศสดใสมากเลยนะครับผม ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่สถานการณ์โควิดนะครับผมก็ ยังยังคงต้อง สวมแมสนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างกันนะครับผม นี่บรรยากาศยามเช้าก็จะเห็น พวกพ่อค้าแม่ค้า อันนี้ก็จะเป็นร้านขายดอกไม้นะครับ ดอกไม้ไว้ บูชา ท่านครูบาศรีวิชัยนะครับผม นี่ท้องฟ้ายามเช้าก็สดใสนะครับวันนี้ สามารถกดไลค์นะครับ กดติดตามกันได้นะครับ ช่อง ไอ ซี ซี เอ็น เอ็กซ์ Channel กด Subscribe กันได้นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อนุอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนานะครับผม นี่ นี่ก็คือบรรยากาศ คนมากราบไหว้สักการะบูชานะครับ ตอนเช้า หลังจากนั้นเขาก็จะขึ้นไปที่ดอยสุเทพกันนะครับ อันนี้ก็เป็น กลุ่มพระเณรจากวัดศรีโสดานะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลัง อนุสาวรีย์ นะครับ และตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ เป็นหลักฐานว่าตรงนี้จะเป็นที่ลงจอบแรก ก็คือท่านครูบาศรีวิชัยนะครับ ท่านก็ได้ ลงจอบแรกตรงนี้นะครับ สร้างถนน ทางขึ้นดอยสุเทพ นะครับ ก็คือนึกสภาพนะหลายเมื่อหลายร้อยปีก่อนตรงนั้นหลายหลายปีก่อนหลายสิบปีนะก็ย้อนไป แต่ก่อนนี้ทางขึ้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นป่ารกเออจะเป็นป่ารกทึบก็จะไม่มีทางขึ้น ทางขึ้นที่จะไปกราบสักการะพระธาตุดอยสุเทพก็ยากลำบากนะครับ ท่านก็เลย ตัดสินใจท่านก็เลยตัดสินใจสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพ นะครับ อันนี้ก็คือ ตรงนี้เป็นที่ ลงจอบแรก ร่วมกับ เจ้าแก้วนวรัตน์นะครับ นี่อันนี้ก็จะจะดูบรรยากาศโดยรอบนี่ก็มีคนมาวิ่งนะครับ นี่ ช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีคนมาวิ่งนะครับแล้วก็มา สาธุ ช่วงนี้ก็ยังมี ทำบุญตักบาตรนะครับผม ก็ต้องสวมแมสกันอย่างนี้แล้วก็เว้นระยะห่างเพราะว่าช่วงนี้ก็ โควิดก็ยังไม่ได้หายไปก็ยังไม่ได้หายนะครับ ก็ยังมีคนติดอยู่เรื่อยๆ ก็เป็นห่วงนะครับรักษาสุขภาพก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับผม นี่ครับ โอเคครับ นี่อันนี้ นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับไป นี่ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนนะครับก็จะเป็น ดอกบัวนะครับดอกคำพุโซ่ ที่นำมาใช้ถวายพระ นะครับ เอาละครับเดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดติดตามกันได้นะครับผม ในช่อง ไอ ซี ซี เอส Channel นะครับผม ของสำหรับช่องผมนี่ก็ จะเน้นเรื่อง รีวิวนะครับสถานที่ท่องเที่ยวก็จะออกแนววาไรตี้ มีทั้งเล่นดนตรีแล้วก็เล่นแล้วก็ ไปเที่ยวนะครับทำเป็นช่องท่องเที่ยวนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กันได้นะครับ สวัสดีครับ